เอาตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วแต่ว่าก็ยังต้องเตรียมมือในเรื่องของการขาดแคลนน้ำเหมือนกันพี่บอกอูคะโดยชลประทานที่15ค่ะก็คาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยอีแรงยาวเลยค่ะให้สำรองน้ำป้องกันไฟไหม้ป่าพรุควนเคร่งด้วยค่ะ
อืม ครับ
นายสุวรรณ กเจริญรัตน์ค่ะผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่15ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าเนื่องจากการคาดการณ์สภาพอากาศค่ะพบว่าจะมีฝนตกชุกหน้าแน่นแล้วก็ต่อเนื่องครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยและพัดแล้วก็ลมเนี่ยนะคะพัดปกคลุมประเทศไทยที่ระดับผิวน้ำได้เปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งก็จะนำพัดเอาความชื้นจากทะเลอันดามันมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็ลมชันบนได้เปลี่ยนทิศเป็นลมฝ่ายตะวันออกถือว่านี่แหละค่ะเป็นการเข้าสู่ฤดูฝนของประเทศไทยในปีนี้ค่ะโดยสำนักงานชลประทานที่15เนี่ยค่ะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในพื้นที่รับผิดชอบ5จังหวัดด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่พังงาภูเก็ตโดยฝั่งอ่าวไทยค่ะยังเป็นหน้าแล้งถึงประมาณเดือนตุลาคมนู้นค่ะแล้วก็การกักเก็บน้ำในช่วงหน้าฝนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะในพื้นที่ฝั่งอันดามันซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะจังหวัดพังงาตอนนี้นะเป็นห่วงเพราะว่าไม่มีอ่างเก็บน้ำตอนนี้กำลังดำเนินการสร้างอ่างเก็บน้ำแห่งแรกในส่วนของพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีอ่างเก็บน้ำ3แห่งด้วยกันค่ะก็คือมีอ่างเก็บน้ำบางวัดอำเภอกะทูอ่างเก็บน้ำคลองกะทาอำเภอเมืองแล้วก็อ่างเก็บน้ำบางเนียวดำอำเภอทะล่างค่ะแต่ว่าที่น่าเป็นห่วงในภูเก็ตก็คืออ่างเก็บน้ำบางวัดนี่แหละค่ะเพราะว่ามีการเก็บน้ำประมาณ39%นี่ถือว่าปริมาณที่ค่อนข้างน้อยค่ะ
อืม ครับสำหรับการบริหารจัดการน้ำในฤดูฝนปีนี้น้อยเฉลี่ยประมาณ5%น้อยว่าปีที่แล้วได้ประสานไปยังสำนักงานประปาส่วนภูมิภาคหรือสำนักงานเทศบาลหั่นไปใช้น้ำในคุ้มเมืองหรือว่าแหล่งน้ำตามธรรมชาติและเมื่อถึงวันที่1ธันวาคมให้ใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำก็จะทำให้มีน้ำใช้ที่เพียงพอและในช่วงนี้ฝั่งอันดามันมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากอยากให้ช่วยกันรณรงค์ประหยัดน้ำหากมีน้ำท่วมในช่วงประกาศไปช่วงหน้าฝนฝั่งอันดามันจะท่วมเฉพาะจุดเท่านั้นโดยได้เตรียมเครื่องจักรเครื่องมือไว้ที่ชลประทานจังหวัดทุกจังหวัดและฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าปีนี้จะแรงยาวจนถึงเดือนตุลาคมทำให้พื้นที่บริเวณลุ่มน้ำปากพนังมีน้ำต่ำว่าขาเก็บกักที่กำหนดจะส่งผลให้ป่าพรุควนเคร่งที่จะทำให้เกิดไฟไหม้ขณะนี้ได้ทำการสูบน้ำเข้าช่วยโดยใช้เครื่องสูบน้ำ21เครื่องด้วยกันนะครับ
ข่าวหน้าฝนแล้วแต่ว่ายังคงประสบกับภัยแล้งไปจนถึงนู้นตุลาคมนู้นนะ
ก็อาจจะไม่แน่ก็ได้นะครับ
ค่ะ